ตู้แช่เครื่องดื่ม สอง ประตู สิบห้า คิว ถ้าขายเดี่ยวๆก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นตู้ พี วี ซี หนึ่งร้อยสิบ เซน ขายเดี่ยวๆก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อ สอง ชิ้นพร้อมกันนะคะ เราก็จะขายในราคา สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะเซตศูนย์สองตู้แช่ในร้านกาแฟนะคะ เป็นสินค้าแพ็คคู่ราคาโปรโมชั่นนะคะ ก็คือจะมีตู้แช่เครื่องดื่ม สอง ประตู สิบห้า คิว ถ้าขายเดี่ยวๆก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นตู้ พี วี ซี หนึ่งร้อยสิบ เซน ขายเดี่ยวๆก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อ สอง ชิ้นพร้อมกันนะคะ เราก็จะขายในราคา สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ แต่ละแบบและตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะสรุปนะคะว่าคุณสมบัติของตู้นะคะ ทั้งสองใบนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะทำภาพ perspective ให้ด้วยว่าเออเป็นไอเดียการจัดวางตู้แช่ทั้งสองใบนี้นะคะ ในร้านกาแฟนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนให้ลูกค้าจินตนาการตามได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตู้แช่แต่ละใบเลยนะคะ ใบแรกอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มค่ะ แช่ผักแช่ผลไม้นะคะ หน้ากว้าง แปดสิบห้า เซนลึก หกสิบ แล้วก็สูงเมตรเก้าสิบเจ็ดนะคะ จะมีหลอดไฟให้ด้านในนะคะ สอง เส้นเลย แล้วก็จะมีชั้นวางให้นะคะ ทั้งหมด สี่ ชั้นสามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือสามารถล็อกกุญแจได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นตู้ พี วี ซี ตู้ พี วี ซี อันนี้บางคนก็เอาไปแช่ขนม บางคนก็เอาไปแช่เค้กนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแก้วน้ำนะคะ เล็กๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะมีชั้นวางทั้งหมด สี่ ชั้น แล้วก็สามารถล็อกกุญแจได้เหมือนกันค่ะ ขนาดของตัวนี้นะคะ ก็คือฐาน สี่สิบสองคูณสามสิบแปด เซน แล้วก็สูงเมตรสิบเซนค่ะ แล้วก็สินค้าทั้งสองตัวนี้นะคะ มีพร้อมส่งเลยค่ะ หน้าร้านเรามีทั้งหมด ห้า สาขานะคะ ที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม นนทบุรีซอยวัดพระเงิน และก็กาญจนบุรีร้านเม้งซินเครื่องอีกสองร้านนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูสินค้าจริงก่อนก็ได้ หรือว่าจะโทรมาสั่งทางออนไลน์นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอด แล้วก็ Modern Cool พิมพ์เล็กนะคะ M O D E R N C O O L หรือว่าทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ